ตั้งแคมป์กินมะม่วงใต้ต้นมะม่วงแบบสดๆเลยนะคะ
ถอยมันลงมาเอาเป็นพวง
วันนี้คือพามากินของง่ายๆ แต่ว่าแซ่บนัวแฮงนะฮะ ปลาร้านี่สับมาเลยนะคะ กินเลยเถอะอดใจไม่ไหวแล้ว
ผ่านมาหา
สวัสดีค่ะ มินตัน dingdong นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็พบกับรายการ ครอบครัวดิ๊งด่องอีกเช่นเคยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้แม่กับพ่อบอกมินตันนะคะ ว่าจะพามินตันมาปิกนิกนอกบ้านนะคะ ก็เป็นการปิกนิกแบบอีสานนะคะ ทุกคนโดยที่มาปิกนิกใต้ต้นมะม่วงนะคะทุกคนต้นใหญ่มากทุกคนดูดิ สาเหตุที่เราจะมากินใต้ต้นมะม่วง เพราะว่าเราจะทำคลิปกินส้มอีแม่ภาษาไทยเขาฮ้องกันนะเลย กินส้มนะอีพ่อ
กินส้ม
ก็กินส้มเนาะ
กินส้มไม่ภาษาไทยไม่ได้เรียกว่ากินส้ม
กินภาษา
กินของเปรี้ยวเหรอ
เออ
กินของเปรี้ยวแต่ว่าแจ่วของเราจะเป็นแจ่วปลาร้าแบบปลาร้าสับเลยนะคะ ทุกคนแม่นี่ได้ทำการสับมาเรียบร้อยแล้ว สาเหตุที่มากินมะม่วงต้นนี้นะคะ เพราะว่าเป็นมะม่วงกอสอคนอีสานเนี่ยเขาจะรู้ว่ามะม่วงกอสอเนี่ยคือเปรี้ยวมากๆ แล้วมันก็แบบว่าเกิดตามธรรมชาติอะทุกคน ถ้ามีขายที่กรุงเทพก็คือเอามาจากอีสานเนี่ยแหละ แต่ต้นนี้คือมันต่างตรงที่ว่าไม่ได้อยู่ในสวนไม่ได้ปลูกนะคะ อันนี้คือเกิดตามธรรมชาติแล้วก็คือแบบ ต้นใหญ่มาก เนี่ยแล้วมะม่วงดกมากเนี่ยทุกคนดูดิ อันนี้คือไม่ใช่ว่ามันยังเล็กอยู่นะคะ ทุกคน อันนี้คือพอดีกินนะ ความพิเศษของมะม่วงกอสอคือตอนมันยังไม่สุกอะตอนมันเล็กๆแบบเนี้ยมันเปรี้ยว ตอนมันเข้าแกนอะมันเปรี้ยว เปรี้ยวมาก
เดี๋ยวเอาไว้มันสุกแล้วเราค่อยมาทำรีวิวกินมะม่วงกระสอบกับข้าวเหนียว
ใช่พอมันสุกอะมันจะหวานมันสามารถกินกับข้าวแล้วเป็นอาหารได้อะทุกคนมันเป็นความแปลกตรงที่ว่าตอนเด็กมันเปรี้ยวพอตอนโตแล้วมันหวาน อารมณ์ประมาณว่าอดเปรี้ยวไปกินหวานนะคะ แต่เราไม่อดนะคะ เราอยากกินเปรี้ยวค่ะวันนี้
ความพิเศษของมันคือ เปลือกมันจะหนาเมล็ดโตเนี่ย เม็ดข้างในมันจะเป็นเม็ดใหญ่ๆเนื้อมันนิดเดียวเวลามันสุกคนอีสานก็จะชอบเอามีดมาหั่นตรงนี้แหละตอนมันสุกนะเทียบตอนมันสุกหั่นตรงนี้ให้เป็นรอยแล้วก็แกะออก
แกะเม็ดมันออกเม็ดมันออก
คล้ายๆเปิดฝาออกนะแล้วก็ทีนี้ก็เอาเม็ดมันทิ้งแล้วมันจะมีเนื้ออยู่นิดประมาณก็ไม่เยอะแหละเอาข้าวเหนียวยัดทีนี้อีสานเขาเรียกใบโบก
ใบโบก
ใบโบกใบโบก
งัดโบก
ยัดโบก
บ้านเฮาเนี่ยงัดโบก
งัดโบกก็ได้
นั่นแหละแต่ว่าตอนเปรี้ยวก็คือเอาไปกินส้มได้นะคะ มันจะแซ่บตรงที่ มันหอมอะตอนนี้ก็หอมนะหอมยางมาก
แต่กินช่วงนี้น่ะเราจะปาดอันนี้ออก
เราจะปาดบ่ไม่ได้หั่นใช่ไหมเราจะปาดออก
แล้ว มันมียางอันนี้น่ะยางแล้วเราก็ต้องแช่น้ำไว้
เยอะแหละ
น้ำลายไหล
ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาตั้งแคมป์กินมะม่วงใต้ต้นมะม่วงแบบสดๆเลยนะคะ
ซอยมันลงมาเอาเป็นพวงแบบนั้นแหละ
ก่อนอื่นเราต้องสอยมะม่วงลงมาก่อนนะคะปีนขึ้นไปเก็บไม่ได้นะทุกคนมดมันเยอะมากเดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะทุกคนแบบ ถอนเอาไปเป็นพวงได้เลยนะแล้วก็ไม่ต้องปีนนะทุกคนคือแบบว่ามันดกมากเด็กป.3 เดินมาเด็กกินก็ได้อะ วันนี้ก็มีเด็กแก๊งมาด้วยนะคะทุกคน เด็กแก๊ง นี่น้องเพื่อนน้องพลอยค่ะ
หันท่ามาเนี้ยวทีหนึ่งแล้วจบเลยเร็วหนึ่งสองก็หันมามาเนี้ยวทีหนึ่งแล้วจบเลยผมจะปล่อยคุณไปหนึ่งสอง
เอ้ยทุกคนตอนอยู่กรุงเทพอะเราจะกินเปรี้ยวทีนี่ก็คือแบบต้องไปหาซื้อมะม่วงหาซื้อแจ่วหรือบางคนก็ทำเองนะฮะแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบขับรถมาเมื่อนานอะไรแกเด็ดเอาไปกินเลยเอ็ดแจ่วเอง
เขาที่ชงชัย
อุ้ยกินเบิดเบาะ ธรรมชาติมาก ตัดภาพมามินตันตาปูด
เพราะอะไร
โดนแตนต่อยอะ
ดีที่มันไม่มี
เออมันไม่มีไงก็เลยรอดตัวไปถ้ามีก็คือแบบวงแตก
เจ็บ
วันนี้คือพามากินของง่ายๆแต่ว่าแซ่บนัวแฮงนะฮะ ปลาร้านี่สับมาเลยนะคะแถวบ้านเฮาเขาเอิ่นว่าปลาแดก มะม่วงน่าจะได้ระดับหนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกัน นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะทุกคนนี่
ว้าว
เยอะค่ะมันยางมันเยอะ
เราต้องตัดออก ยางเยอะมากยางมันกัดปากได้นะทุกคนต้องตัดมาแส่ก่อนนี่ปลาร้าสับ
ยางมันเยอะ
ของแซ่บอันนี้คือข้างในมันนะเดี๋ยวมินตันจะลองกินกับปลาร้าสับแบบเพียวๆเลยนะคะ
เวลาเอาไว้หั่น
อีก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 
ตัวมันก็เข้มแล้วค่ะ
อีกอีก
อีพอมาน้ำเดียวมากคนละคำอ่ะคนละคำคนละคำ
มักโยะผู้อื่นหลายสมนะ
เออ
อืม
เค็ม
นี่นะฮะทุกคน นี่ต้องของอีพอนี่ส้นส้นส้นเอว
ห้ามเอตาไอ้นี้ เอาหน้านิ่งที่สุด มาปรุงก่อนปรุงก่อน
แซ่บได้
นี่ขนาดยังไม่ปรุงนะ
อร่อยเฉยมันหอมอ่ะมันไม่ได้เค็มเลยเพราะอันนี้เราจะบอกวิธีการผสมสูตรปลาร้าสับของคุณแม่ค่ะ
โต ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายใส่
อันนี้คือผงชูรสนะคะทุกคน
อันนี้คือน้ำตาลน้ำตาลใส่เยอะเลยเพราะว่ามันจะความเค็มของปลาร้า อันนี้คือพริกนะ
พอแล้วพอแล้วเผ็ด
อันนี้คือปลาร้าสับแล้วนะคะแล้วเราก็ยังใส่น้ำปลาร้าตื่มอีกนะคะปลาร้าแล้วปลาร้าอีกปลาร้า double อุ้ยกลิ่นหอมมากอ่ะ ต้มปลาเดะ แล้วก็ที่สำคัญเวลากินเปรี้ยวกินส้มนะฮะขาดหอมแดงไปบ่ได้เลย แม้เป็นเพอต้องเสิร์ฟหอมแดง
กินกับแล้วมันจะอร่อยอร่อยมากเลย
มันจะอร่อย
เหมือนน้ำปลาหวานน่ะ
อ๋อน้ำปลาหวานมันก็ใส่อะเสิร์ฟหลายๆรส อุ้ยสีแบบ ปลาแดกล้วนๆไปกินที่อื่นก็คือแบบว่าเราจะได้แค่แบบว่าน้ำปลาร้านะคะแต่อันนี้คือเราเอาตัวปลาร้ามาสับเลย โอ้หอม
เค็มอยู่
โอ้ยทุกคนดูหน้าตามันดีน่ากินปะ น้ำลายไหลละคือน้ำลายแล้วอะ โอ้ยหอมมากเลยอะบรรยากาศก็ได้อะทุกคน
เหมือนได้ขึ้นสวรรค์
พอเบ้าไปแล้วกับเขานะไม่ได้กินแจ่วแบบนี้นะตั้งแต่ไปอยู่กรุงเทพเลยนะ
ปีแล้ว
หลายปีแล้ว
มื้อนี้แหละได้กิน
ปลดปล่อยนะคะประมาณ3 ปีแล้วอะ
มื้อนี้แหละได้กิน
แล้วแบบไม่ได้กินมะม่วงกอสอที่บ้านแล้วแบบมาทำน้ำจิ้มเองแบบเนี้ยแบบไม่ได้กินนานมากทุกคนนี่ก็คือแบบ comeback นะฮะ แล้วก็เหมือนเคยได้ยินแม่บอกว่าถ้าปอกเปลือกมันออกมันจะเปรี้ยวเพราะว่ามันไม่มีแบบว่าความฝาดของเปลือกอะเราต้องลองนะคะทุกคน แซ่บนัวอยากให้ทุกคนมาอยู่ตรงนี้มากเลยอะทุกคนคือแบบว่าบรรยากาศธรรมชาติอะกลิ่นดินกลิ่นหญ้าแล้วก็ลมพัดมาอากาศไม่ได้ร้อนเลยนะเห็นแดดแบบนี้แต่ก็คือแบบลมเย็นมาก
เย็นสบาย
ใช่กินปลาแดกกินมะม่วงกินยางมะม่วงโอ้โห กินเลยเถอะอดใจไม่ไหวแล้วนี่ขอแบบที่ปอกเปลือกเลยที่ว่าส้มๆคือมะม่วงกอสอเนี่ยถ้าปอกเปลือกออกเนี่ยมันจะเปรี้ยวมากเลยนะคะคนเขาก็นิยมกินแบบนี้กันนะทุกคน
อดเจอไม่ไหวแล้ว
แต่คือเราแบบอยากท้าทายไง
แม่เอาลูกเล็กดีกว่าเอาคนละอันหยิบคนละอันเลย
อดใจไม่ไหวแล้ว
กิน
ทานมาครับ
น้ำลายแตก
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
แม่แล้วนะ กิน
คือต้องแลบลิ้น
ของพ่อต้องไม่ธรรมดา
ต้องแลบลิ้น
มาแซ่บๆ
หน้าธรรมดาหน้าธรรมดาห้ามเอ็นนาส้ม
ก็อร่อย
นะ
จิ้มหลายๆเลย
จิ้มหลายๆมัน ส้มได้
ส้มเด้อ
จิ้มหลายๆมันส้มได้หัน
ตายวันนี้เก็บอาการบ่ไหวแล้ว
เก็บอาการเอาไว้บ่ไหวแล้วใจมันมีแต่คำว่า
เปรี้ยว
เนยชิม ชิม
ตายส้มบัดนี้จำหน่อย
จำหน่อยก็ร้อจำหลายๆไหม
เก็บอาการเก่ง
แซ่บบ่ แซ่บ
สำหรับมินตันนะคะทุกคนคือด้วยความที่ว่าพอปอกเปลือกออกอ่ะมันจะไม่ค่อยฝาดแต่ว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นที่มีเปลือกอ่ะก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าแบบปอกเปลือกกินง่ายกว่าแล้วมันก็แบบได้เปรี้ยวอรรถรสกว่านะคะแล้วก็ปลาแดกนี้ก็คือแบบว่าหากินที่กรุงเทพไม่ได้แล้วแบบเนี้ยเพราะว่ามันหอม
กินเลย กินเลยยับเข้ามา พอหยุดไม่ได้แล้ว
<laughs> พ่อแบบไม่หยุดเลยอะตอนเนี้ยเอาเลยเด้อโซยเลยเด้อ
มีส้มแห้งบ่
เดี๋ยวให้ตากล้องชิมเดี๋ยวให้ตากล้องชิม
ป้อนตากล้อง
ก็ตากล้องเท่าไหร่
คุณพ่อป้อนตะกล้องเองเลยฮะ เอาเดี๋ยวว่าป้อนตะกล้อง
ใจไม่ไหว เดี๋ยวเอาใหม่
<laughs> ต้องแย่งกันกินนะคะถึงจะอร่อยถ้ากินแบบกินคนเดียวอ่ะมันไม่แซ่บนะ มะม่วงกรอบมากตอนที่มินตันซื้อกินที่กรุงเทพอะทุกคนบางทีมันก็จะแบบเหนียวเหนียวอ่ะมันไม่สดอ่ะแต่อันนี้ก็คือแบบกรอบทุกคำกรอบจนแบบจนเหล็กจะหลุดแล้ว
มันมีสด
คลิปนี้ทำร้ายคนดูนะคะ
มีจำด้วยประเด็น
ลอกแบบนี้ทั้งเม็ดเลย
ไม่ล้างเลย ไอ้พ่อกระล่องอ่ะ
ไม่ต้องผ้า
ไอ้พ่อกระล่องอ่ะ
เขากินตัวเองโบ เห็นไหม
สมคัก สมคัก ร้านค้าที่กรุงเทพอ่ะมันไม่ได้รสชาติปลาร้าแบบนัวๆแบบเนี้ยมันจะแบบว่าเป็นปลาร้าแบบผู้ดีอ่ะมันใส่มาแค่น้ำปลาร้าที่แบบต้มบ่
ไม่ต้มปลาร้าต้ม
แต่อันนี้ก็คือแบบปลาร้านัวๆอีสานแท้ๆเลยนะคะทุกคนแบบ
เดี๋ยวรอดูนะฮะ รอยปากลำบากตุ่
<laughs> มานี่น้องๆพี่จำได้ว่าน้องๆเคยมาขอถ่ายรูปกับพี่ พี่จะป้อนคำนี้ เอาใครก่อน มาเนยก่อนเลย ปลาแดกแซ่บปลาร้านัว เผ็ดบาทนี่อีกคนนึงยังทันได้ทื่อทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวนะคะแต่น้องเก็บอาการไม่รู้เป็นคนยังไงอะ คลิปนี้ก็มายั่วคนดูนะคะมายั่วแจ่วปลาร้าแถวอีสานที่แบบใช้เนื้อปลาร้ามาสับแบบข้นๆเลยนะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วอดใจไม่ไหวไปซื้อมะม่วงกสและไปทำแจ่วปลาร้านัวๆมาจ้ำกินไปพร้อมกันนะคะทุกคนอยากให้ครอบครัวดิ๊งด่องไปทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมินตันดิ๊งด่องด้วยนะคะไปละค่ะ
เนี่ย
เมียว
เบิร์ดเก่ง